ดีค่ะ นี่คือรถรางไปหลวงปู๋สรวงนะคะ ขึ้นรถรางไป ไปกับพระอาจารย์ เดี๋ยวพาขึ้นไป เดี๋ยวเตรียม มีขึ้นภูไหมนี่ ยันไว้ก่อน
ไปภูพานคี
ไม่รู้เป้าหมาย ไปเรื่อยๆ <laughs> อ๋อ สามสาวนี่พากันเอาหมวกมาจากบ้านเลยซื้อใหม่
ซื้อใหม่
ใบละ
50
<laughs> เออ ไปต้องซื้อหมวกของฝาก
สามสี
แดดแรง มีของฝากด้วยนะคะ แถวริมทาง อยากได้อะไร <laughs> เอ้ย มีเห็ดกระด้างด้วย ซุปเห็ดกระด้างไหมตอนเย็น <laughs> ทุเรียน ทุเรียน 170 นะคะ ภูเขาไฟนะ ค่ะ มีกระด้งฝัดข้าวด้วย นี่ไงแม่แม่น กระด้งฝัดข้าว <laughs> โอ้ อยู่ตรงนี้ สาธุ โอ้ย ป้าเวิร์นเดินมาก็ถึง รถนะเนี่ย ไม่เดิน บอกเดินมาก็ถึง เรื่องตัวเองค้ำเอวเดิน <laughs> สาธุ หลวงปู่สรวงมาถึงแล้ว ไป หมดระยะทาง ถึงแล้วนะคะ วัดไพรพัฒนา หลวงปู่สรวงนะคะ เหมือนหลวงพ่อคูณโคราชเรานั่นแหละ แต่ว่าบ้านเราก็หลวงปู่น้อยวัดบ้านมะนาวนะคะ แต่ว่ายังไม่มีการทำแหล่งท่องเที่ยว <coughs> ปะ เราไปไหว้พระกันนะ พระอาจารย์มาถึงก่อนแล้ว หืม
วัดละถอดหมวก
อ๋อ มีอยู่แบงค์ 20 สวยจัง
ขนาดได้นั่งเซาเมื่อยอยู่รถ
นี่ เรามาเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยนี่ สวยมากเลยศาลาธม ศาลาธมนี่คือศาลาใหญ่นะแม่ เสียงหลวงปู่ ถอดเท้าไว้ ถอดรองเท้าไว้ตรงไหน ป้าขึ้นไป วัดไผ่พัฒนานะคะ เขาไม่ให้ถอดรองเท้าเหรอใส่ขึ้นไปเลยเหรอ ไปถอดข้างบนเหรอ สวยงามมากเลย ปะมุ่งหน้าขึ้นไปสาธุที่ได้มาถึงนะ เหลื่อมตาหนูแพ้แสงแดด แล้วแต่ศรัทธาบ่แม่
อันนี้จะชุดละ199ค่ะ เราไม่บูชาก็เข้าไปได้ค่ะ
จ้าจ้าจ้า
เอายอดเลย
สาธุ
เดินตามลูกศรนะจ๊ะเดินตามลูกศร
เดินตามสีแดงเดี๋ยวลูกศรไม่รู้จักเดินตามสีแดง
เขาไม่กราบหรอ ไม่อยากกราบอ่ะ
ไปหมวกนะ
ตามแล้ว
สามรอบบ่ ถ้าว่ารอบเดียว
ทางเดินนะคะ ทางเดิน
ค่ะหนูขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สาธุ สาธุ